โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมฮะอ่าเจอเจอกันอีกแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมห่างหายไปนานครับผมนะเกือบอาทิตย์ครับผมนะไม่ได้อัดคลิปเลยครับผมนะฮะเออก็ยุ่งๆอยู่นะครับผมอ่ะวันนี้ก็มากับเจ้ารถป๊อปอีกเช่นเคยครับผมนะฮะสำหรับสาวกทั้งหลายอยากดูรถป๊อปครับผมนะอ่ะวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า EVO เช่นเคยครับผมนะอ่ะเอาออกมาขี่หน่อยเออเดือนนึงออกมาขี่ประมาณครั้งหนึ่งอ่ะเออ <laughs> ไม่ค่อยได้ขี่นะครับผมนะเพราะว่ามันแบบเสียงดังไงมันล่อตีนไงเออเอาไว้ขี่แบบช่วงแบบเสี้ยนๆนะเสี้ยนๆช่วงแบบอยากแงดอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็เครื่องจูริโอนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบเลยนะครับผมนะหลังจากก็เอาไปถอดเสาเสื้อมานะฮะก็เลยรื้อทั้งเครื่องรื้อล้างใหม่หมดเลยอ่ะรื้อออกทั้งเครื่องเลยอ่ะเออก็เลยว่าจะทำประกอบใหม่เลยนะฮะออกมาทำความสะอาดเพราะว่ามันนานแล้วไงประมาณ สองสาม ปีแล้วไม่ได้ทำไว้ไม่ได้ทำความสะอาดสักทีครับผมนะเอออ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมนะเอาเจ้าคันนี้มาอุ่นเครื่องขี่เล่นไปส่งของนะฮะหลังจากจอดยาวนะครับผมไม่รู้ว่ามีน้ำมันหรือเปล่านะครับผมโอ้โหน้ำมันกระพริบเลยว่ะโอเคฮะเดี๋ยวเราอุ่นเครื่องแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันสักห้าสิบบาทก็ได้วะเพราะว่ามันกระพริบแล้วไงโอ้โหนานๆขี่ทีครับผมนะแก้เสี้ยนกันไปเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนเบนซินห้าสิบบาทครับเติมไปห้าสิบบาทครับผมนะลิตรกว่าๆชิบหายสมถังนี่น่าจะพอละไม่ต้องไปสมไม่ต้องไปใส่เยอะครับผมนะโอเคฮะตอนตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆนะครับผมฮะว่าจะอัดตอนแบบบ่ายๆก็ร้อนเกินนะครับผมฮะเรามาแบบเย็นๆแล้วกันบรรยากาศดีๆ เครื่องไว้ก่อน เสียงโคตรดังเลยว่ะ เออ <laughs> โอ้ ทำรถแบบนี้ไม่เหมาะกับการใช้งานนะครับผมนะ ขี่ยากครับผม นานๆเอาออกไปขี่ทีได้อยู่ อย่างนี้ขี่ขี่ขี่คนยากครับผม เสียงดังด้วย ชาวบ้านเขาด่าตามหลังอ่ะเออ <laughs> ส่งของแป๊บนึงครับผม โอเคครับตอนนี้ก็ส่งของเสร็จที่เรียบร้อยเราไปแว้นกันดีกว่าครับผม มันจะมืดค่ำแล้วมองไม่เห็นทางเออ เราไปแว้นกันดีกว่า แว้นสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมฮะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะเออ เอามาขี่ให้เพื่อนๆดู มัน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  อ่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจอะไรก็สนใจอะไรรถป๊อปก็ ทักเพจลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมฮะ หรืออยากเอารถมาทำก็ นัดแนะกันก่อนนะครับผมนะ ไฟติดหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ติดอยู่ติดอยู่ นะ เสียงโคตรดังเลยว่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห ไม่แปลกที่เขาจะด่าตามหลังนะครับผมนะ อันนี้ขนาดใส่หมวกกันน็อกนะเสียงแบบ เสียงแบบทะลุหมวกอ่ะเออ รถเยอะจัดเลย ออกขวาเลย โอ้ทางโคตรดีอะเพื่อน สุดยอด ยังมันว่ะยังไม่กล้าบิดสุดนะครับผมนะกลัวลูกติดเออ บิดพอประมาณนะ <laughs> ยังมันยังมัน สุดยอด สาวอ่ะสาวอ่ะ โอ้โห ห้าสิบบาทน้ำมันหมดแล้วหรือวะเนี่ย ชิบหายกระพริบเลย โอ้โหแดก เฮ็ดขี้ โคตรแดกน้ำมันอ่ะเพื่อนๆ ห้าสิบบาทหมดแล้วเพื่อนๆ กระพริบเฉย โคตรกินน้ำมันเลย พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้ำมันหมดชิบหายเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมนะพา เอา EVO ไปอุ่นเครื่องแล้วกันครับผมนะขี่เล่น ห้าสิบบาท <laughs> รอบเมืองหมดพอดี โอ้อย่างแดกเลยครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันครับผมนะเดี๋ยว เอาออกมาทำเรื่อยๆนะฮะรถป๊อปสำหรับรถป๊อป ติดตามได้มันแน่นอนครับผมนะกับช่องพาเมียเที่ยวอาจจะไม่ได้ลงแบบติดต่อกันทุกวันทุกวันนะครับผมนะผมเพราะผมไม่ใช่ช่องใหญ่นะ ผมแบบทำแบบเป็นงานอดิเรกนะครับผมเออ ทำอ่ะทำตอนว่างอ่ะเออโอเค เจอกันใหม่แล้วกันนะคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกัน